จะ
เอ้ย
ยัง
ทุกคนข้างหน้านั่นน่ะถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับไปไหมเนี่ยเอ้าตายเว้ยลงน้ำทำไมเอ้า เขาให้ลงนี่
เอ้ยนี่ปุ่มอะไรพี่
ฮะ
ปุ่มลงเรือฟ้าด้วย
ไอ้อันนั้นปุ่มปรับเทอร์โบเออควายอีกเออดี
จ้าภาพ
แต่ละคน
เบลอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านบน
อ๋อโอเค แต่ละองค์เฮ้ยขึ้นมาเอ็กน้อง
ขึ้นมาแล้ว
เออค่อยๆจอดค่อยๆจอดเอ้ยทำไมเราไม่ขับเรือมาวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อันนี้มันเพื่อความไวไงนั่งเรือเรากี่ชั่วโมงอ่ะ8 ชั่วโมงนี่2 ชั่วโมงถึง ไง
พี่อยากไอ้นี่แล้วอ่ะ
สบายเลย
อยากอะไร
ไปแล้วอ่ะ
ไปดิไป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 
ไปแล้วไป
เฮ้ยมันเหมือนในซีรีส์เลยนะใช่ไหม
โอ้ยพี่นี่
ไม่เดี๋ยวค่อยเราอันนี้เดี๋ยวค่อยลงมาเราไปคุยกับเจ้าของก่อน พี่จำได้ว่าพี่จองไปแล้วนะ น่าจะอยู่หลังไหนวะหลังนี้ปะวะ
เจ้าของอยู่ไหน
นี่ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้
เจ้าของอยู่ไหนอะคะ
นี่ไงเออเจ้าของอยู่ไหนครับ
เจ้าของอยู่ไหนคะ
ขอเจ้าของอนุญาตนะคะ
อ๋อแถวนั้นเหรอไป
<laughs>
มีอะไรกินบ้างอ่ะแถวนี้เฮ้ยไม่มีอะไรเด็กเลยเหรอเฮ้ยเบลนี่ไม่ใช่ที่พักเรา
เจ้าของ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ที่พักเรา
ใครครับเนี่ยคุณครับคุณใครเนี่ย
เอาผมเป็นนี่ไงที่จองไว้เมื่อคืนอ่ะเห็นไหมในเว็บอ่ะ
ไอที่จองไอบ้าน VIP ไหม
ที่ตั้งชื่อ user ว่าสนเจนยูไนเต็ดอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ไอที่จอง5 วัน 4 คืนไหม
เดี๋ยวไม่ใช่5 วัน 4 คืนนะ3 วัน 2 คืน
อ๋อ3 วัน 2 คืน
เออได้เช็คปะเนี่ย
มีกลัว
อ้าวจะโกงกันแล้วป่ะเนี่ย
สรุปไอ้ข้างบนนั้นอ่ะข้างบนนั้นมันเต็มหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีแต่คนจองกันไงเพราะว่าในเขาเรียกว่าอะไรใน TikTok ใช่ไหมเป็นไวรัลอะไรตรงนั้นน่ะ เนี่ยที่เขาไปจองกันน่ะ ไม่ถึง
ก่อนอันนี้เพิ่งออกมาไป
ไม่ถึงคุณใช่ไหมไม่เต็มอ่ะ
เขาก็ไม่พักกับพี่
ไม่ถึงว่า รีสอร์ทของคุณไม่เต็มใช่ไหมผมจะได้เข้าไปจองเข้าไปพักเออ ก็คือ
ตามมาครับ
ได้ครับผมก็คือ
ไปเลย
ไม่แต่ว่าในราคาในเว็บไซต์มันไม่ได้บอกนะว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ราคา3 วัน 2 คืนเนาะก็ 3,000
3,000อุ้ยทำไมถูกจังอะช่วงนี้โปรโมชั่นเหรอ
ใช่โปรโมชั่น
จ่ายก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาได้
โอเค 3,000 นะ
ไม่มีน้ำแถมให้เหรอคะ
ไอแถม
ข้าวอะคะแบบน้ำ
เออมีเปล่าอ่ะไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีจ้าไม่มี
เฮ้ย
โอ้
ต้องบริการสิเออ
นี่แหละทำไมมันถึง
ก็นี่ไงทำไมถูก
แล้วคือก็ต้องขับออกไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอางี้เลย
แล้วก็นี่กุญแจ
แล้วก็
กุญแจเดี๋ยวเก็บไว้กับพี่เองอะ
เอาไป
เก็บไว้กับเบลดีกว่าเบลมีความรับผิดชอบสูงเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยให้เบลเก็บอุ้ย
เอา
ครับ
รับผิดชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เบลเป็นหัวหน้ากลุ่ม
อ๋อไม่ใช่พี่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วเราก็ต้องหาข้าวกินเองเหรอพี่
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอ้ยเขาทิ้งเค้กเอาไว้นี่เห็นไหมนี่เขาทิ้งเค้กเอาไว้
อ๋อพี่หนูเพิ่งรู้ว่ามันมีทางเข้าสองทาง
เอ้ยมึงได้ดูซีรีส์จริงปะเนี่ย
อ๋อหนูไม่หนูนึกว่าแบบมุมกล้องอะไรอย่างงี้แบบอะไรไงไม่คิดว่ามันจะมีสองทาง
เอางี้ใครจะนอนไหน พี่อยากนอนตรงนู้นอ่ะไม่
ไปนอนสาวๆนอนด้วยกัน
ไม่นี่ตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ให้ผู้ชายนอนกัน
ไม่
ไม่อย่างเงี้ยเรามานอนนี่เรามานอนนี่
ผู้หญิงนอนนี่ไงเนี่ยผู้หญิงนอนตรงนี้มันมีสองที่พอดีเนี่ยเห็นป่ะ
ไหน
โอ๊ย
เนี่ย
ไม่ใช่ว่าพี่
เบียด
เอาเลยนี่นอนนี่แหละ
เออเอาของไปวางก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าอะไรยังไง ไปพวกเรา
อะไรวะเนี่ย
สามองค์แก๊งสามท่า
สามโมง
มานี่พี่นอนคนเดียวขอนอนตรงนี้ผู้เองนอนสองคนไปนู่นพี่นอนดิ้นไป
ฮะทำไมตีเราไปแบบนี้เนี่ย
เออ
ดีจังอะ
ไม่เอ้ยดูอย่างเงี้ยมันออกดูออกเหมือนสถุนใช่ไหมแต่ว่ามันดีเลยเว้ยเอาลองนอนดูดิ
ตามซี
นุ่มนิ่มเหมือนจิ๋มหมาเลยเอาลองนั่งดู
ลองไงลองแจ็คลอง
เออลองนั่งดู
โอ้ย
เออ
เป็นไง
เฮ้ยโอ้นุ่มจริงตีนหายไปเลย
อย่าเยี่ยวแตกนะแจ็คขอร้องแหละอย่าเยี่ยวแตกนะนี่ไม่ใช่บ้านพวกเรานะ
เออจริง
อันนี้ก็ฝากเก็บหน่อยขี้เกียจละเอาไงแล้วเราจะไปไหนกันต่อก็คือพี่ว่านะเราน่าจะเวลาตอนเย็นๆอะอะไรอีกวะกำลังจะพูดเรื่องอาหารเลย
อะไรอ่ะเอ้าตีทำไม
ว่าไง
ทำไม
อยากถ่ายรูปอ่ะ
แล้วเตรียมกล้องไว้ด้วยถ่ายรูปตอนนี้เหรอ
ใช่
ไม่คือไม่งีบก่อนเหรอแล้วแบบว่าค่อยไปถ่ายตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้มันยังไม่เย็นเลยนะ
เดี๋ยวก็เย็นแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะได้ออกไปหาอะไรกินด้วยไง
โอ้ยพวกพี่ก็ไปหาอะไรกินสิเดี๋ยวพวกน้องขอไปถ่ายรูปไง
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ตามไปเดี๋ยวพี่ขอจัดของอะไรอีกแป๊บนึงก่อน
โอเค
โอเคไปเลยเดี๋ยวมาเราต้องจัดอะไรอีกไหมข้างล่างมีอะไรอีกไหมเอ้ยแล้วทำไมไม่ลงดีๆวะเอ็กซ์ฮะพี่ถามจริงดิผลักพี่ทำไมอ่ะ
ลงเลยพี่โอ้ยกูลงเหมือนเดิมอยู่ดี
แล้วทำไมที่นั่งมันเป็นอย่างนี้ในซีรีส์มันสวยกว่านี้นะพี่ว่า
ไม่มันเป็นมุมมองไงพี่เดี๋ยวกล้องอ่ะเขาอาจจะตั้งนี้ก็ได้เออแล้วเราจะมีอะไรเงี้ย
ไปตามน้องๆไปเขาถ่ายรูปกัน
โอเค
อุ้ย
ไหนวะ
สวยจริง
ว้าว
แจ็คหลบ
เออว่ะ
ขมับให้
พี่เดี๋ยวผมว่าเขาควรต้องแก้อย่างนึงนะ
แก้อะไรอ่ะ
ทางเดินแม่งโคตรแคบเลย
เออจริงแต่ว่ามันสวยไงมันแต่มันถูกมันถูกก็ยอมอ่ะมันถูกดีถ่ายรูปตรงไหนดีอ่ะนี่ไงมันมีที่ถ่ายรูปอยู่ดิ
เอาน้องไม้อ่ะนะ3 2
2 1แชะเฮ้ยเบล
แล้วล่วงน้ำไปแล้วกล้องเรียบร้อยฮะ
แจ็คไปผลักพี่เบลเขาทำไม
ไอ้เหี้ยไปผลักทำไม
ผมขอโทษ
อุ้ยจะตีกูทำไมนี่กูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
พี่ตรงนี้เหมือนในซีรีส์เลย
ตรงไหนอ๋อที่เขายิงกันใช่เปล่า
มันคนละซีรีส์
ไม่ใช่พี่
อ๋อไม่ใช่เหรอที่เอาปืนไปใต้โต๊ะไงแล้วนั่งคุยเจรจากันอะตรงนี้เนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
โลกขนาดนี้ไม่เห็นได้ไง
ถ้ามันจะเอาปืนไป
ก็นี่ไงเดี๋ยวตอนดึกๆเรากินข้าวตรงนี้ดีไหมแต่มันยุงจะเยอะเปล่าวะ
นั่นดิ
ไม่หรอกมั้งเดี๋ยวให้เขามาจุดยากันยุงไว้ข้างล่างก็ได้พี่
เออเนาะ
คำถามคือเราจะหาข้าวกินกัน
ไม่ก็คงเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเรากลับไปอีกทีนึงก่อนถ่ายรูปอะไรเสร็จก่อนค่อยว่ากันแต่ว่าทำไมพี่สังเกตนะมันไม่มีลูกค้าเลยนะไม่เห็นมีใครมาพักเลยอะทำไมมีแค่พวกเราวะ
เขาอาจจะอยู่ในบ้านกันหรือเปล่าในรีสอร์ท
ไม่ก็ไปไหนเขาจะไปหาอะไรกินกันแหละพี่
แต่มันเป็น
หรือว่า
ไม่อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
ไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรหรอกสถานที่แบบเนี้ยเชื่อพี่ดิ
เอ๊ะมันไม่มีอะไรหรอก
เออ
แต่มันก็เปลี่ยวอยู่นะ
ใช่
เรากลับเลยไหมหรือว่ายังไงกลับไปที่พักก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าเอาไง
กลับเลย
เรากลับร้อนด้วย
กลับเลยเหรอพี่
หมายถึงว่ากลับที่พักไม่ได้กลับบ้านดิเหี้ยกลับที่พัก
กลับบ้าน
อ๋อ
กลับบ้านไม่ได้เพิ่งมาถึงเองไป
โอเค
ไปกลับที่พักก่อนก็ได้
กลับที่พักก่อนเชิญครับเชิญครับเอ้ยเตี้ยเร็วไป
มา
เปล่านะเอานัว
เล่นน้ำได้ไหมพี่
ฮะเล่นน้ำได้ก็กระโดดเลยจะก็กระโดดเลยลองดู
ส่งเกงในตัวเดียวโดดแม่งเลย
ไม่เราไปเล่นน้ำตรงนั้นดิทะเลสาบอ่ะ
ตรงไหนอ่ะอ๋อ
อ๋อ
เออจระเข้งับไข่ก็สบายตูดเลยอ่ะทีเนี้ยเอามาไป
โอเค
มันไม่มีอะไรกินจริงดิตรงเนี้ย
มันไม่มีจริงพี่
เราจะกินเค้กไหม
ไม่โคตรแข็งเลยพี่
เรา คือเย็นนี้เรากินแค่เค้กดีไหมหรือว่าจะอิ่มไหมเอาถามแค่นี้ดีกว่า
ไม่อิ่มไม่อิ่มไม่อิ่ม
คือยังไงคือตอนที่เราบินมาเนี่ย มันมีเหมือนพวกร้านอะไรแบบตามเขาเรียกตามป่า
ไม่มีเลยพี่
มีมันไม่มันเป็นในชนบทอ่ะมันเป็นที่มันอยู่ในเมืองเล็กๆอ่ะเซเว่นอ่ะ
อ๋อไอ้ร้านตรงไอ้นี่
เออ
ตรง
เนี่ยนะ
ใช่มีเซเว่นจริง
มันก็ห่างอยู่นะพี่
ใช่ก็เลยคิดว่าจะบินไปหรือว่าเราจะขับเรือกันไปดี
ลองขับเรือไหมเออ
เรือพี่เห็นอยู่นะแต่ไม่รู้ใช่เออ
ไม่คือหนูไม่อยากบินแล้วอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูแบบสู้ชีวิตมากกว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ได้หนูแทบจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้แล้วเนี่ยพี่
มึงบ่นอะไรเนี่ย เราเอางี้ใครทำอะไรเป็นบ้างเดี๋ยวพี่จะลงไปดูเรือให้แต่ขอคนนึงไปกับพี่ช่วยไปซ่อมเรืออะไรเงี้ยเผื่อไปดูเผื่อเรือมันเจ๊ง
หนูอยากอยู่นี่อ่ะ
แจ็คกับเอ็กไปกับพี่แจ็คกับเอ็ก
ไปก็ได้พี่ได้
แจ็คไป
ได้
ไปสิ
มาสิ
ครับ
เร็ว
แจ็ค
Come on
แจ็คอยู่นี่ดีกว่าแจ็คอยู่นี่ดีกว่าแจ็คอยู่กับพวกพี่หน่อย
อ่ะเอ็กไปกับพี่มากันสองคนเอ็กถ้าเกิดมัน
พี่อย่าวิ่งไวดิ
อะไรมีอะไรเราเสียวตูดดิ
ฮะวิ่งไวดิ
ไม่ก็จะไปดูเรือไงเผื่อมันขับได้เราก็จะได้ไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาโทรถามว่าอะไรยังไงวิ่งทำไมอ้าววิ่งแล้วทำไมมีอะไรอ่ะ
โอ้ย
มีอะไรเลยไหนดูสิเรือขับได้หรือเปล่าเฮ้ยเรือขับได้เราจะไปเลยไหม
โอเคไปแบบไปกลับบ้านเลยนะพี่
ไม่บอกพวกมันหรอแบบว่าจะได้ไปกัน4 คนก่อนอะหรือว่าไง
ไม่เราไปกันก่อนเลยก็ได้พี่
ทำไมมีอะไรรีบไปไหนก็ไปด้วยกันสิจะทิ้งกันทำไมล่ะ
เราไป
ไปไหนอะไรยังไงทำไมอ่ะ
พี่เชื่อผม
เอ่ม
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเราจะไปด้วยเรือได้นะมันนั่งได้4 คน
อ๋อ
ใช่มัน
แต่ว่าเมื่อกี้พี่เจอเหมือนนักแสดงด้วยอะ
นั่งได้
อ๋อนักแสดง
ใช่ใช่
นักแสดงอะไรอ่ะ
นักแสดงอะไรไม่รู้อ่ะเขาใส่หมวกแบบว่าอ้าวเหี้ยไม่ใช่ ต้นไม้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกิดอะไรขึ้น
ต้นไม้
มันไม่มีอะไรหรอกเชื่อพี่ดิเนี่ยพากันหลอนแล้วเนี่ย
หายไปคนนึงเนี่ย
ผมเข้าใจแล้วทำไมผมเข้าใจแล้วทำไม
น้องไม้ไปไหนอ่ะ
เข้าใจแล้ว
น้องไม้
เอาอะไร
ลงมาข้างล่างจะออกไปกินหาอะไรกิน
เอากำลังจะอัพรูปเลย
ไม่ต้องอัพไปลงไปหาอะไรกินกันเถอะไปนั่งเรือได้
เอาจริงอ่ะพี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
เรือได้
เออไปด้วยกันมันไม่เป็นอะไรหรอกเชื่อพี่ดิ
อะไรพี่เจออะไรกันมา
เจอเนี่ยพี่รู้ผีจีนต้องทำยังไงให้ไม่เห็นเราห้ามหายใจ
โอเค3 2 1
อ้าวทุกคนทำอะไรกันน่ะอุ้ย
ควายจริงเลยไปไปไปแต่พี่ไม่กลัวมันนะ
ผมไม่ไปแล้วเรือผมไม่ไปแล้วโอ้โหโหแล้วกว่ามันจะบินไอ้ไปแล้ว
เอ้า
พี่แล้วหนูจะทำยังไงหนูโอ๊ย
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่อยู่ในตายแน่
เฮ้ยกูบินขึ้นไปแล้วไปแล้วน้องไม้บ๊ายบายจ้า
ผีบินผีบินได้
ยังไง
บินแล้ว
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮียมันบินได้เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
บินได้
โยช่วงนี้กูฝุ่นจัดและกูหิวสัตว์ก่อนจะมาสติกูไปวิพื้นที่มันมีดามจับไอ้สัตว์กูบ้าจัดอ้อวันไหนไปมองมันไปเรียนแต่ไอ้สัตว์กูนั่งหลับเราเล่นแค่ฟาดมากูฟาดกลับอ้อขอโทษละกันที่ตอนนี้กูซาจัดถ้ามึงก็ส่วนสำคัญแนะนำมึงกลับไปหน้าหลักแล้วกูก็บอกไอ้เก่งไปแล้วคนนี้กูเทหมดหน้าตักโอเคก็เรื่องละกันวันนั้นเป็นวันหยุดไปมอในวัน